ชลบุรีอันนี้ตำรวจจริงเลยค่ะ
มีอะไรฮะ
มีตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนะคะ
อืม
เมา ตำรวจเมาก็ไม่ผิดหรอก
อา
ถ้าไม่ก่อเรื่อง
เมาอยู่บ้านเมาที่ไหนก็ว่ากันไป
ไม่ผิดหรอกเมาแล้วไปบุกบ้านแฟนเก่ากลางดึกไปทำลายทรัพย์สินฝ่ายหญิงเขาก็เลยแจ้งตำรวจสายตรวจให้มาระงับเหตุ
อืม
ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองกับตำรวจสายตรวจเขาบวกกันค่ะ
อืม
โอ้โห เนี่ยตำรวจซัดกันเองอะ ดูจากสีที่เราจิ้มชื่อพอจะรู้ไหมคะว่าใครคือคนก่อเหตุและใครคือ ผู้เสียหาย
ไอ้คลิปก่อนจะเตะกันมันมีมากกว่านี้ไหมอะมาถึงมันเตะกันเลยเหรอ
มีไหมมีคลิปยาวกว่านี้ไหม
แล้วอันไหนมันกอดรัดฟัดเหวี่ยงอันไหนมันอันไหนก่อนอันไหนหลังก็ไม่รู้เนี่ย
มียาวกว่านี้ไหม
อืม
แต่ที่แน่ๆร้อยตำรวจตรีภาสกรที่ใส่ชุดเครื่องแบบเนี่ยคือสายตรวจที่ถูกเรียกให้มาระงับเหตุ
อันนี้คือเขาปฏิบัติหน้าที่อยู่
ใช่ส่วนดาบตำรวจกิตติศักดิ์เนี่ยคือคนก่อเหตุ
อันนี้มา
ขโมยปืนเข้าไปด้วยนะจะบอก
อุ้ย
ขโมยปืนเข้าไปด้วย
อืม
คือดาบตำรวจกิตติศักดิ์เนี่ยนี่ตอนยืนคุยกันนะป่ะ เรามีเป็นภาพนิ่งเหรอ
ไม่รู้อันไหนเป็นอันไหนแล้วคือความจริง
มีเคลื่อนไหวไหมคะ
มันจะมีคลิปภาพกว้างๆแล้วก็
มีแต่ภาพนิ่งเหรอคะ ลากยาวให้หน่อยสิ
ช่วงจังหวะที่ตำรวจมาถึงแล้วก็ก่อนจะเตะเตอะอะไรกันอย่างเงี้ย
มีไหมอ่ะขอดูภาพยาวๆหน่อยได้ไหม แล้วค่อยหยุดตอนเขาทำร้ายร่างกายกันก็ได้เราไม่สนับสนุนความรุนแรงอ่ะแต่อยากเห็นเหตุการณ์ก่อนมีไหมคะ
อืม
ฮัลโหลมีไม่มีบอกหน่อยจ้ะบอกก่อนบอกก่อน เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนแล้วกันคุณผู้ชมคือ ดาบตำรวจตรีเอ้ยไม่ใช่แล้วดาบตำรวจ
ดาบตำรวจดาบตำรวจ
งงไปหมดแล้วดาบตำรวจกิตติศักดิ์เนี่ย
อันนี้ดาบตำรวจเตะฮะ
ใช่ถูกค่ะ
ไม่ใช่ดาบตำรวจตีฮะ
ดาบตำรวจเตะถูกค่ะ
อืม
เตะเข้าหลังร้อยตำรวจตรีภาสกรนะคะ
ครับ
จนล้มกันลงไปทั้งคู่นะคะ คือดาบตำรวจนายนี้บุกไปทำร้ายแฟนเก่าในบ้านพัก เขาแจ้งตำรวจร้อยตำรวจตรีภาสกรก็เลยเข้ามาระงับเหตุแล้วก็บวกกันอยู่สองคนเนี่ยยื้อยุดกัน แล้วจังหวะที่พอเตะหลังและพลาดท่าล้มกันทั้งคู่ใช่ไหม
อืม
พอจังหวะล้มแล้วเนี่ยดาบตำรวจกิติศักดิ์ลุกได้ก่อนก็เตะเข้าไปที่คอของร้อยตำรวจตรีภาสกรด้วยค่ะ นี่เหตุการณ์ขึ้นที่อำเภอสัตหีบชลบุรีตี 3นะคะสภ.สัตหีบนำกำลังเข้าตรวจสอบเนี่ยก็รู้ว่า ร้อยตำรวจตรีภาสกรนอกจากถูกทำร้ายร่างกายแล้วยังถูกแย่งปืนประจำตัว9 มม.ไปด้วยค่ะ วงจรปิดเหนือประตูที่บ้านหลังเกิดเหตุถูกทำลายด้วย
อืม
ในบ้านเนี่ยเจอเจ้าของบ้านอยู่ในอาการตกใจนะคะพื้นลานจอดรถหน้าบ้านก็มีร่องรอยการต่อสู้มีโทรศัพท์มือถือมีเศษสร้อยทองรูปพรรณขาดตกอยู่ด้วย ร้อยตำรวจตรีภาสกรเนี่ยโอ้โห หนักมากนะพี่อุ๋ย
อืม
ไอ้ภาพที่เราเห็นนั่นแค่แบบส่วนน้อยนะที่เห็นโดนเตะเข้าหลังโดนเตะเข้าคอเพราะหลังจากนั้นน่ะ
ครับ อา
เขาโดนจับหัวโขกพื้นจนเลือดคั่งในสมองค่ะ
โอ้โฮ
แล้วฟันหน้าหักไปหนึ่งซี่นี่ยังอยู่โรงพยาบาลอยู่เลยนะคะ
เฮ้
เจ้าบ้านอ่ะฝ่ายหญิงเขาให้การบอกว่าคนก่อเหตุเนี่ยเป็นแฟนเก่าของเธอเองเป็นตำรวจตรวจคนเข้าเมืองช่วยราชการสืบตม.3 เลิกกันไปได้เกือบ1 ปีแล้วเพราะเธอจับได้ว่าเขานอกใจเธอ
เขามาที่บ้านเลยเหรอเขาเลิกกับเราไปนานยังครับ
นานแล้วค่ะตั้งแต่
แต่ก็ยังตามมาราวีอยู่ได้ตลอด
ถ้าจับได้ว่านอกใจก็ตั้งแต่
ก่อนเกิดเหตุก็คือเมื่อวาน 11:30
แล้วเขาก็ย้ายออกไป
น.ดาบตำรวจกิติศักดิ์ขับรถมาหาเธอแต่เธอไม่อยู่บ้าน
ครับ
มิถุนากรกฎา
พอตีสอง ก็วนรถกลับมาอีก
เพราะว่า
ครับ
แต่มาแบบเมาแอมาเลยค่ะแล้ว
เขาบินไป
อืม
แล้วเขามาหาเราที่นี่เรารู้ไหม
ตั้งใจจอดห่างบ้าน 20เมตร
ตอนเขามา
ซึ่ง
รู้ค่ะ รู้เพราะว่าเขาเข้ามา
รถที่ขับมามีผู้หญิงนั่งมาด้วยนะ แล้วดาบตำรวจกิติศักดิ์ก็พยายามจะเข้าบ้านให้ได้แล้วก็พังประตูกระจกจนแตกเธอ
ทุบทำไมอะครับ อาครับ
หนูรู้ว่าตำรวจเข้ามา
เลยโทรแจ้งตำรวจ พอสายตรวจมาเนี่ย
มาทุบกระจกแล้วหนูก็เลยโทรหาตำรวจไม่ยอมเปิดออกมา
ก็ เหมือนกับ
แล้วตำรวจมาแล้วเป็นยังไงบ้างครับตอนนั้น
โดน
ตำรวจ
หาว่าเป็นแค่ตำรวจอาสามีสิทธิ์อะไรมา
ทุบกระจก
ตรงนี้
ห้าม
ครับ
แล้วด้วย
แล้วก็โอ้โห
ค่ะแล้วตำรวจที่เข้ามาจอดรถตรงนี้แล้วเขาก็เดินเข้า
โดนอย่างที่เห็นในคลิปเลยค่ะ
อืม
มาถามว่ามาทำไมถึงมาวุ่นวายที่บ้านอะไร
ครับ
เขาทุบกระจกค่ะ
เขามาที่บ้านเลยเหรอเขาเลิกกับเราไปนานยังครับ
ใช่ นานแล้วค่ะตั้งแต่ถ้าจับได้ว่านอกใจก็ตั้งแต่กลางปีตำรวจที่เข้ามาจอดรถตรงนี้แล้วเขาก็เดินเข้ามาถามว่ามาทำไมถึงมาวุ่นวายที่บ้านอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับ
แล้วไอ พี่ผู้ชายพี่บอสแกก็เลยบอกว่า อ่ะเป็นบ้านเขา
ครับ
ทำไมเขาจะทำไม่ได้แล้วเขาบอกว่าคนที่มาน่ะไม่ใช่ตำรวจเป็นแค่อสมีสิทธิ์อะไรเขาเป็นตำรวจ
ครับ ตำรวจสัตหีบโดนอะไร
โดนเตะหัวค่ะ
เตะหัวเลยเหรอครับ
เหมือนฟาดให้แกล้มแล้วก็เตะเข้าที่หัว
ครับ แล้วตอนแย่งปืนเราเห็นไหมครับ
ไม่เห็นค่ะแต่หนูได้ยินเสียง
อืม
ทีมข่าวได้วงจรปิดในบ้านนะคะ
ครับ
ค่ะ
เขามาที่บ้านเลยเหรอเขา
อ่ะลองดูวงจรปิดในบ้านหน่อย นี่นั่งดื่มน้ำไขว่ห้างอยู่ในโซฟาสบายใจเลย นี่หลังก่อเหตุนะพี่อุ๋ย
อันนี้ก่อเหตุไปแล้วเหรอ
หลังเตะร้อยตำรวจตรีภาสกรจับหัวโขกพื้นจนเขาบาดเจ็บแล้วเนี่ยเอาปืนเข้ามา
วันนี้ดูนึกว่าก่อนที่ตำรวจจะมานะเนี่ย
หลังจ้ะเอาปืนเขามาด้วยแล้วก็มานั่งเคลียร์กระสุนก็คือเอากระสุนออกจากแม็กอะค่ะ
เออ อืม
แล้วก็พกติดตัวหนีไป เนี่ยปืนของร้อยตำรวจตรี ภาสกรเนี่ยเคลียร์ปืนอย่างเงี้ยแล้วก็ไปเลยชิลมาก
นี่บ้านแฟนเก่าเลย
ใช่
ที่บุกมา
ใช่
แล้วเขาก็แจ้งสายตรวจ
ใช่ นั่งสบายใจเฉิบด้วยเนี่ย
อืม คือไอ้ตอนที่สายตรวจมาถึงอ่ะมันจะเป็นภาพตอนที่เขายืนอยู่ถนนหน้าบ้านก่อนที่ยืนประจันหน้ากันอ่ะ
ค่ะ เขาก็ขี่รถมาไง
ใช่พอสายตรวจมาถึงเนี่ยยืนประจันหน้ากันเนี่ย แล้วจังหวะก็ยึกยักยึกยักเนี่ยแล้วก็ดัน
คือจังหวะที่ก่อนเนี่ยคือพยายามจะล็อกตัว
มาถึงตรงเนี้ย ดันมาถึงตรงนี้แล้วก็ เนี่ย จังหวะล้มลงไปก็เลยโดนเตะ ใส่เข้าไป
ใช่แล้วซึ่งจังหวะเตะเนี่ยร้อยตำรวจตรีภาสกรเขาก็เลยล็อกขาไว้ไง
อืม
ดาบตำรวจก็เลยล่วงลงมาด้วย แต่อารมณ์ แรงคนเมาอ่ะพี่อุ๋ย
แต่แกหนักเลยเหรอ
หนักก็เลือดคั่งในสมองเพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยคือโดนจับเอาหัวโขกพื้นอ่ะ
โอ้ อืม
เพื่อนบ้านก็เล่าบอกได้ยินเสียงโวยวายเลยออกมาดูเห็นตำรวจกำลังถูกทำร้ายอะค่ะ
อืม ครับ
บอกตกใจมากแต่ก็ไม่มีใครกล้าไปช่วยเพราะว่าผู้ก่อเหตุถือปืนอยู่อะ
ป้านิดนึงครับแล้วตอนเกิดเหตุป้าอยู่ตรงไหนครับ
อืม
ผู้กำกับสภ.สัตหีบสั่งชุดสืบสวนออกติดตามตัวดาบตำรวจกิติศักดิ์ทันทีนะคะ
แล้วตอนนั้นป้าเห็นเหตุการณ์เลยไหม มันเป็นยังไงครับป้า
จน 6 โมงเช้าค่ะ
ครับ
คนก่อเหตุก็ทำยังไง
ไม่ได้จับได้แต่มามอบตัวนะ
อา
แล้วก็เอาปืนมาคืนด้วยแต่ไม่ยอมให้การถึงสาเหตุในการก่อเหตุ โดนไป4ข้อหานะคะคือบุกรุกโดยใช้กำลังประทุษร้ายในเวลากลางคืนทำให้เสียทรัพย์ทำร้ายร่างกายเจ้าพนักงานแล้วก็ชิงทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะ ดาบตำรวจกิติศักดิ์ถูกคุมตัวไปฝากขังศาลจังหวัดพัทยา ลองดูนาทีคุมตัวหน่อยแล้วกันนะคะ
พี่อยากจะขอโทษไหมครับพี่ พี่ครับ พี่ครับ
เสื้อผ้าก็ยังชุดเดิมอยู่นะคะถามอะไรไปก็ไม่ตอบไม่พูดอะไรทั้งนั้นนะคะ ผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะคะพลตำรวจโทภานุมาตรบุญยลักษณ์มีคำสั่งให้ดาบตำรวจกิติศักดิ์ออกจากราชการไว้ก่อนเพราะกระทำรุนแรงกับตำรวจด้วยกันเอง
ครับ
ส่วนคดีเนี่ยก็ให้ภูธรภาค 2ดำเนินการและสตม.จะดำเนินการด้านวินัยยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรม ทุกฝ่าย อันนี้ไม่แน่ใจว่าทุกฝ่ายในฝ่ายไหนบ้าง
แต่อันนี้มันก็ชัดเจนอยู่แล้วล่ะ
นั่นน่ะสิคะ
นะหลักฐานต่างๆที่ปรากฏ
ความเป็นธรรมนี้แล้วออกจากราชการไว้ก่อนก็คือต่อให้มีหลักฐานเนี้ยยังไงเขาก็ต้องมีการตั้งคณะกรรมการสอบมันไม่สามารถไล่ออกได้เลยเหมือนจับสึกพระอย่างนั้นใช่ไหมคะ
คือตามขั้นตอนของราชการเนี่ยยังไงต้องเป็นลักษณะแบบนี้ก่อน
อืม
แต่อย่างกฎทางสงฆ์เขาก็จะอีกแบบหนึ่งใช่ไหมฮะแต่อันนี้คือให้ออกไว้ก่อนจนกว่าผลการสอบ
อ่า
หรือว่าคดีทางอาญาจะออกมา เอาละคือมันเห็นชัดเจนแหละว่ากระทำยังไงแต่ตามขั้นตอนของเขาอะ
ค่ะ
มันก็ต้องเป็นลักษณะแบบนี้ไว้ก่อน
แล้วถึงขั้นจับหัวโขกกับพื้นจนเลือดคั่งในสมองเนี่ย มันไม่โดนข้อหาที่หนักกว่านี้เลยเหรอพี่อุ๋ยนี่โดนแค่ทำร้ายร่างกายเจ้าพนักงานเองอะ
ก็ มีใบแพทย์มาพี่ว่าเขาแจ้งข้อหาเพิ่มได้นะ
อื
คือตอนนี้ได้ตัวแล้วใช่ไหม
ม อืม
ถูกส่งฝากขังอะไรที่ศาลไปก็ไปแจ้งข้อหาเพิ่มได้เรื่องสาหัสเรื่องอะไรพวกนี้
อืม เอามีขโมยปืนอีกนะอันนี้ก็ต้องมีอีกหนึ่งข้อหาด้วยนะ
ใช่ ก็แจ้งข้อหาเพิ่มได้หมดแหละนะ
อืม
ก็อยู่ที่ว่าทางเจ้าของคดีอ่ะใช่ไหม
ก็เป็นภูธรภาค 2
อ่า
นะคะสตม.จะดำเนินการเรื่องวินัย
อืม
นี่ตอนคุมตัว
เพราะเมาแท้ๆเลย แต่ไม่รู้ตอนไม่เมาเป็นไงนะ
เมาขนาดไหน อืม